เห็ดมื้อนี้พี่น้อง ดอกแรกของเรา <laughs> เบิ่งขี้ดินอาจสิติดขี้หายในจังน้อยเนาะพี่น้อง แต่ว่าสวยงามมากจริงๆ พี่น้องเบิ่ง อีโคมขาลาย บานสเต็มที่เลยดู เบิ่ง <laughs> เกือบสาหัสแล้วพี่น้อง <coughs> ทำไมทุกคน ขาลายขาลาย สวยๆเลย พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง มันก็สิยาวโพดโพดอก <laughs> ป๊าด <laughs> โอ้ยกองตรึงมาดัวเนาะ ป๊าดเบิ่งขาพี่น้อง จะเทียบแขนให้ดู <laughs> โอ้ขาไม่วาง ปูน <laughs> ขายาวเหลือๆโอ้ยหนอ พี่น้อง ความสวยความเศร้า โอ้เสีย ชอบเห็ดลักษณะแบบนี้อ่ะ เกลียวๆ ดูแปลกๆ ดูขาก็เป็นแบน เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะเนี่ย ที่สวยมากเลย ดู <laughs> งามอีหลีเนาะพี่น้อง สวยแบบแปลกๆอ่ะ พี่น้องเห็นบ่ โอ้นั่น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  ดอกหนึ่งไป นี่ โอ้ย เห็ดผึ่งพี่น้อง สวยเนาะ อืม น้อง จักอีหยังมากินมากาดมัน โอ้ย โอ้ยน้อง เบิ่งดูเบิ่ง กัดแค่ แต่ว่ามุดสงสัยน่าจะเป็นมดแดงนะทุกคน กำลังสวยๆเลยอ่ะ แต่โดนกัดนะ โอ้ย นี่ก็เอาได้อยู่เนาะพี่น้อง ดู กำลังสวยๆเลย แต่ เธอไม่น่ามาทำร้ายเลย เบิ่งดอกนี่ ถือกินไปละ อ่ะ กินต่อไปประสัน นี่ไข่พี่น้องดู ไข่มัน โอ้ยังน้อยๆอยู่เลย ดู พี่น้อง เห็ดหำเสียก หำเสียก โอ้โห หำเสียก หำเสียก อีหำเสียก นี่พี่น้อง <laughs> นกยูงอีกแล้วครับท่าน เห็ดหำเสียก พี่น้องงามงาม <laughs> งามงาม นี่ เห็ดผึ่งงามงาม <laughs> งามคักอีหลีเท่าออกแล้วพี่น้องเบิ้ง ยิ่งใหญ่อลังการ โอ้ ดู เบิ้งพี่น้อง
เห็ดปลวกปลวก
เห็ดปลวกขี้เถ้าโอ้ยลูกน้อยมัน ขี้ดิน งามแห้งพี่น้องดู พี่น้อง โอ้ย
โอ้เขียวเลย
ไหนดมสิดม ดม ว้าหอมชื่นใจแห้งพี่น้องเอ้ยเบิ่ง อืม อืมอืม เห็ดผึ่งเห็ดผึ่งเห็ดผึ่งขาว สวยมากเลย ไม่ทุกคน โอ้โห ป๊าด สวยงามมากทุกคน อุ้ยทุกคน อุ้ยเบิ่งงามแห้ง พี่น้อง ดูสิสามสหาย น่ารักใช่ไหมล่ะ พี่น้อง โอ้ยดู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  ป๊าดอุ้ย เห็ดนี่เห็ดแห้งกับอะไรเนาะพี่น้อง ป๊าดดู สวยงามมาก โอ้ยเบิ่งดอกนี้พี่น้อง ป๊าดโอ้ย ดู สวยมาก เบิ่งพี่น้อง โอ้ยดู งามแห้งเบิ่งเห็ดมือนี้ เบิ่งพี่น้อง โอ้ย โอ้ย
สวย
โอ้ย สวยจริงๆอืม มันหมานพี่น้อง เป็นไง พี่น้อง เห็ดผึ่งเห็ดผึ่ง พี่น้อง ตัว ตื่นเต้นครับ ดูพี่น้อง พี่น้อง ดู สวยๆเลยให้พี่น้องเบิ่ง อุ้ยเธอ ตายมันสวยมากทุกคน อุ้ยเสีย แตกดูความสวยของมัน สุดยอดมากตอน ดูสิแม่และลูกจ้า อุ้ยมึง หาเห็ดมือนี่คืออุ้ยคือมันหมานปังๆแถมพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเบิ้งมือนี่มันหมานปังๆนี่ของนางจิตจัน นี่กระตาใหญ่ๆนี่ของกระผม นี่ของยายใจนี่ของ
ปะเทง
ปังเทงนี่ของ
ครู
คุณครูและนี่คือของยายหมวยละโงก นะเบิ้งพี่น้องทีมงานล่าเห็ดของเฮามือนี้
ทำไมนี่คือจะได้หลายเนาะนี่เนาะนี่
หลาย
เอ้ยเบิ้งพี่น้องมันหมานปังๆอีหลี
มาแต่เช้าจนค่ำประทันได้
เราก็อยู่ฝั่งด้านนี้นะทุกคนเนี่ยฝ่ายกั้นน้ำบ้านพะเนา
โอ้ยใจนี่กันมวย
นี่ นี่พี่น้อง เห็ดน้ำเราไม่จำเป็นต้องมาหาแต่เช้าจ้าสายๆก็สามารถล้นได้เช่นกัน
ประมาณ
โอเคเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย